สวัสดีครับนายเดี่ยวคนชิวชิว EP เจ็ดสิบหก นำเสนอต้มจืดกะหล่ำยัดไส้ นี่เราก็จะทำการโขลกกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับ หรือสามเกลอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปหมักกับหมูสับนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนะครับ จะมานำเสนอเมนู ต้มจืดกะหล่ำยัดไส้นะครับ วัตถุดิบต่างๆของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ กะหล่ำ ซึ่งเราก็จะเอาใจกลางออกนะครับ แล้วก็จะมีหมูสับ มีรากผักชีกระเทียมนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทย และนี่ก็จะเป็นสามเกลอนะครับ ที่เราโขลกไว้ก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกับหมูสับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะเอาหมูนะครับ หมูสับใส่ในชามนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการคลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากัน แล้วเนี่ยหมูเราก็จะหอมนะครับ หอมพริกไทย หอมรากผักชี หอมกระเทียม และเมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปยัดใส่ใจกลางของกะหล่ำนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาซีอิ๊วขาวนะครับ ลงปรุงสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปยัดใส่ใจกลางของกะหล่ำนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาหมูที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับ ยัดไส้เข้าไปที่ใจกลางของกะหล่ำที่เราเลาะเอาตัวใจกลางออกนะครับโอเคนะครับ นี่ก็เราก็จะยัดอย่างเงี้ยไปให้ครบนะครับ ทั้งสามหัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ กะหล่ำที่เรา ยัดไส้ครบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ เอาไปลง ตุ๋นนะครับ เดี๋ยวติดตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันนะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟนะครับ นี่เมื่อน้ำเราเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะเอา กระเทียมกับรากผักชีนะครับ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะปรุง รสด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาเกลือนะครับ เกลือใส่ไปเล็กน้อย น้ำมันหอย ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนชา ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาหมูสับที่เหลือจากที่เรายัดไส้ เราก็จะปั้นเป็นลูก แล้วก็จะใส่ ใส่ลงไปนะครับ เผื่อคนที่ไม่ชอบกินกะหล่ำนะครับ ก็สามารถกิน หมูบะช่อ ที่เราหมักไว้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ พอดีเมื่อกี้นี้ลืมที่โชว์ในส่วนรวมนะครับ ก็จะเป็นเห็ดหอมสดนะครับ เราก็จะใส่เห็ดหอมสดลงไปด้วยนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันนะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟนะครับ นี่เมื่อน้ำเราเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะเอา กระเทียมกับรากผักชีนะครับ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะปรุง รสด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาเกลือนะครับ เกลือใส่ไปเล็กน้อย น้ำมันหอย ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราตุ๋นไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระหล่ำนะครับ ใส่ลงไป นะครับ เราก็จะใส่ต่อนะครับ ให้ครบ แล้วต่อไปเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา เห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมสดใส่ลงไปด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากะหล่ำจะสุกเปื่อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ เมื่อ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ กะหล่ำ ยัดไส้นะครับ ที่เรา ตุ๋นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ นี่เรามาเปิดดูว่า หน้าตาไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้กันกะหล่ำเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาต้มจืดกะหล่ำยัดไส้ ของเราเมื่อตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำตามก็ลองดูในคลิปนะครับ ทำไม่ยากนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ